สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูหนูหินนะเขานอนบนเปลนะเดี๋ยวจะไกวเปลให้เขาก่อนนะ ว่าสงสัยวันนี้หนาวมากนะเขาใส่เสื้อลายหมูนะ หลับนะนี่นะหลับนะ
ไม่รู้เป็นผู้ป่วยที
<laughs> นี่นะนี่ลูกชายของเขานะลูกชายของเขาไกวเปแม่นะ
ทำไมรู้
<laughs> เฝ้าแม่ไม่ห่างนะแม่ไม่สบายเหรอ <laughs> เอ้ย ไปดูอ๋องตัดต้นกล้วยปะ ปะไปดูอ๋องตัดต้นกล้วยปะโอ้ยพ่อบอกว่าอ๋องอันเหลือบตาขึ้นมาได้ไหม โอ้คักแน่ ปะ ปะไปดูอ๋องตัดต้นกล้วยปะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ได้ยินเสียงพ่ออ๋องว่าลูกดอก
<laughs> นี่นะหลังจากที่เราไปส่องน้องหินมาแล้วเราก็จะมาดูแฟนของน้องหิน พี่หนวดนะ ปฏิบัติการ ปฏิบัติการ ตัด กล้วยไปบ่มนะแต่ว่ามันสุก สุกค่าเครือแล้ว
โอ้ย เงียบนะพี่ยังเนี่ย ตัวถ้าฟันความเร็วสูงมันจะข้อขาดเลย เอาเจ้าอัด เออเอาไม่ได้บ่มันติดกล้องมันติด
นี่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  นี่วิบวับนะเขาก็จะหวง
ปัดเป่าความจนนะ
หวงอะไรไม่รู้มั่วไปหมดเลย รอบนี้พายุ
เฮ้ยมันสั่นเธอดูมันสั่นเนี่ย
รอบนี้พายุอะไรนะ
นะ
รอบนี้พายุอะไรนะ
โรราเบล
โนโนลาเบ โนลาเบ สภาพสกงอกสกแงกเลยนะดูดิ พายุมาอีกแล้ว ดูไอ้วิบวับก่อนดูไอ้วิบวับก่อน นี่ สภาพง่อยมาก นี่เราก็จะให้พี่อ๋องตัด เพื่อที่จะเอากล้วยไปไว้กินแล้วก็เอาต้นกล้วยไปทำกระทงนะ จะแบบพรุ่งนี้ลอยกระทงนะคะ นี่นะพี่อ๋องเขาจะปฏิบัติการตัดเลยนะคะ
ต้นไหนมันจะตัดปีบ่อ๋องบ่ ต้นน้ำขุน
อยู่สวนมีอยู่อยู่นี่บ่มี
นี่ลูกนกบ่กูสิได้กูสิเลี้ยง กูถือว่า โอ้โหแขนขาดไม่อยู่ไปรับ
วิบวับไปรับเร็ว
หนักแล้วพี่
วิบวับไปรับอ๋องเร็ว
จับดีๆดึงทีหน่อยจับตั้งสิละถึงแล้ว ไปเด้อ
เฮ้ย เครือใหญ่มาก
มานี่มานี่เดี๋ยวไปไปโต๊ะ
ภาคกลางไม่รู้เขาเรียกว่ากล้วยอะไรนะ
โอ้มึงยางเบิ่งดีๆเด้อบักกูปล่อยบักหานไว้มึงอย่าเหยียบมันเด้อ
อีสานเรียกกล้วยส้มกล้วยตีบ
เออเออ
มันตัวน้อยหน่อยดิ
ส้ม
มันยางเรียม
กล้วยตีบส้มพะนะว่า เดี๋ยวนะฮะ
มันเหมือนหล่มดิเนี่ย
เดี๋ยวพี่อ๋องก็จะตัด ตัดต้นมัน เพื่อที่จะเอาไปทำกระทง
เดี๋ยวมาเมื่อไรเดี๋ยวก็เห็นเอง เอานี่เอาต้นไปเอาเลื่อยไปเลื่อยต้นมันต่ำ เลื่อยท่อนบนออกก้อนก็ได้
นี่นะ พี่หน่วยเขากำลังจะ เลื่อยออกทีละ กิ่งนะ ก็จะเลื่อยต้นลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่เราจะ แวบมาดูนี่ อันนี้คือไก่ดำภูพาน
ลูกไก่ดำภูพาน อันนี้เพิ่งออกจากไข่เลยยังไม่ออกมานี่ อ๋องมึงมองดูดิ อ๋อง
เวลาดีใจจังสี่แล้วมาเก็บบัดนี้มืออื่นเหี่ยวเรียบร้อย
อื ม ยังไม่ออกดีนะฮะ
ยังไม่ออกยังไม่
ดำทั้งตัว
ต้องให้มันออกเองได้ห้ามดึงเลยนี่เดี๋ยวไส้หลุดออกมา
ดำยันเนื้อ
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันดำยันเนื้อที่กูภูมิใจนำเหนือ เพิ่งเจาะออกเมื่อกี้เลยนี่
เอามันไปไว้เดี๋ยวมันหนาว
ยัง มันยังไม่ออกไง
เนี่ย ดูดู
เออทำไมน้ำเยอะจังวะ แม่ง เอาเอาเรื่องไงไม่ข่อยเรื่องนี้มันอมมา
อยู่ไหนเหรอ
เรื่องง่ายๆของเก็บของ
ครับครับ นี่พี่หนวดเขาก็จะ ตัดกล้วยเลยนะฮะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะ
ต้นประมาณเถาเหม็นบ้า
นี่นี่นี่
โอ้ยฉี่ตัวนั้นฉี่นั่นฉี่ก้อนนึงนั่น
ดูดู
บักเหนียวหลอนบ่ออกมา ไปเมียนขี่ม้าก่อนดอกเฮ็ดกะเฮ็ดอ๋อมเฮ็ดกะเฮ็ด ซุมีนอนบ่
อ๋องอยากเบิ้งอ๋องอยากเบิ้งหมาหมาเนาะ
โอ้โอ้โอ้ซุมีนอน บ่สนใจกับโลกพันธุ์ที่ไม่เป็ดน่ะมันยางมาอยู่
อืมหอมดีว่ะ
ปี๊บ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 
เอาแล่นนี้กูบ่เลี้ยวเบิ้งเนี่ย สันหางใส่เออนั่นละแหบไปนี่ติดคอตายเลย
โอเคจัง โอ้ยหน่วยงามเนาะ
อืม
นี่เราตัดต้นต้นนี้ลงมาปุ๊บต้นอื่นได้บัดโอ้ถอดออกเป็นปีได้บัด มึงเบิ่งแมวกูทั้งต้นแบบนี้ อุ้ย เดี๋ยวนี่มัน
อืม สวยไหมคะ
เอาบ้านเขากับปลูกกล้วยหอมน้ำบ้านพี่แอนเนาะ
อืม
สกลนครเลยค่ะพ่อคือกัน
อืม มันกินมันกิน
หอมพ่อกับสวน
มันหวีถี่กันเลยเนาะ
กูเป็นผู้ปลูกเอง
ถ้าเป็นพวกกล้วยหอมมันจะห่างนะพี่อ๋องเนาะ อันนี้มันเป็นกล้วยพื้นบ้านพื้นเมือง
อันนี้น่านไปนี่หวีนี่แต่ไอ้มามันออกไป
ออกแล้ว แต่มันใช้เวลานานเพราะว่าเปลือกมันหนา
แม่นบ่
มันไม่เหมือนกล้วยหอม เกษตรเดราชินีสกลนครอ่ะ
อันนี้ของสกลบ่
ลงมาเด้อใบเตยใบเตยลงมาเด้อ
อันนี้มันเปลือกบางถ้าอันอันที่เป็นกล้วยหอมราชินีนะ
มาเดี๋ยวนี้เด้อ
อืม
โย้ยดังบาดเหมือนแม่โอ้
อืม
เมื่อน่ะมันไทยพี่มันไทยไปไปจังซั่นเราได้บาทนี่มึนเราได้บาท
โดนหัวเป็ดน็อกเอาท์เลยนะ
บัดนี้มึงสิขึ้นไปน้ำเขาอีกกี่บาท
เป็นวิธีการตัดกล้วยที่ง่ายเนาะ แล้วก็ไม่เสียไม่เสียลูกมัน
ใช่ ถ้าเราใช้มีดมันอาจจะเปิ่นไป
นี่การจำทางไหนว่ากูมาทางนี่ว่ากูมันมืด จะแบบ
มันมาอีกแล้วโอ้ยถอนไข่เลงเลยเหมือน
คิดมองเดียวแต่ตัวน้อยเนาะ
ไหนไหนมาดูสิ เอา
เดี๋ยวไล่เป็ดไล่ไก่ออกก็มันติดกับปัญหากู ไปไป
ไหนไหนมามามานี่มะขาม
ไปเดี๋ยวได้กลับมากินเดี๋ยวได้กลับมากิน
นายมะขามต้มส้มเกิดเป็นแมว
นี่นี่นะมะขามนะ เขาเป็นแมวตัวหนึ่งนะ <laughs> ชื่อมะขาม
เดี๋ยวกูจะมาถ่ายรูปเดียวให้มันอยู่นี่กูจะส่งไปหาพี่เกอร์นี่ ส่งหาสปอนเซอร์กูนี่
<laughs>
กูสั่นกูตาย มันมีสปอนเซอร์
มี ต้องมีเลี้ยงเด็กมั้งบ่เลี้ยงเด็กแมว
สปอนเซอร์จะได้มีเงินทำหมันไงลูกสปอนเซอร์นะ สปอนเซอร์กูมาเจละหมื่นนี่สปอนเซอร์กู
ป่ะโธ่
แกก็ชอบหมาชอบแมวเหมือนกัน
แต่แกก็ไม่เอามาเลี้ยง
มาชอบแท้ผู้อื่นเลี้ยงแบบ
ไม่เป็นไร โอ้เราบ่ได้อยู่จักทีจักเทียแม่โอ้แต่ว่าเราทำบุญน้ำอยู่
ได้บุญนำ อืม
มันหูได้ไงว่ากูเป็นแม่มัน
ช้างออกลูกเป็นแมว
พกนมติดตัวตลอด โอ้โอ้โอ้มึงเบิ่งดังมัน ถือ มันไปขูดไอ้ ขูดที่ตั้งนึงกี่แตกดังปูดปูด
นี่มี กองสอดแนมนะนี่
ปุ่น ดังปูดปูดที่ผมกูอยากอาย
ไปตอง
อิหยังวะนี่ขี้อิหยังวะ ต้องไปล้างออก
ขี้นก
มึงเบิ่งเบิ่งเขาไตอยู่โอ้กูนายเป็นลม
เด้
ไตสองหรอบัด มึงน้อยกับว่าอยากเซิ่งกัน
แม่นอยู่
อย่าไปทางเงี้ยนเพิ่นเด้ออย่าซองอย่าซอง
พี่แอนไปเอามันลงมาเลย
ตกลงไปมึงปัญญากลับที่บอกมึงตายดิเออเขาสิมอเอา
บ่ขึ้นบ่ได้แล้ว
หมากัด
เขาสิว่าทางเงี้ยนเขามีหมา สิว่าแมวมาทางไหนตบเอาตบเอา แล้วบ่ฮู้จักที่ว่าสิออกมาจังซี่กลับ
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะผม
มีแต่สิฮ้องใส่พี่แอนไปเอาแหล้ว
สวัสดีครับ
บ่ฮู้จักดอก